สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ คือขันธภัย หรือว่าภัยที่มาจากขันธ์ห้าของเรานี่เองค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดจากไลฟ์สด EP 115 ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ของครูเมตตา อุทกพันธุ์ วันนี้เราก็อ้างอิงจากไลฟ์นั้นโดยตรงเลยนะคะ
ครับ คือประเด็นมันน่าสนใจตรงที่เขาเปรียบเทียบขันธภัยกับภัยธรรมชาติอย่าง ที่เราเพิ่งรู้สึกแผ่นดินไหวไปไม่นานนี้ แม้จะเกิดที่พม่าแต่เราก็รู้สึกได้
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งภัยธรรมชาติแบบนั้นก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่ในไลฟ์เนี้ยเขาชี้ว่ามีภัยที่มันใกล้ตัวเรากว่านั้น แล้วก็ น่ากลัวกว่านั้นอีก
โห น่าสนใจเลยค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อยว่าทำไมในไลฟ์ถึงบอกว่าขันธภัยมันน่ากลัวกว่า แล้วทางออกที่เขาแนะนำคืออะไรคะ
ครับ คือเขาเริ่มจากการชี้ว่าภัยธรรมชาติเนี่ยอย่างน้ำท่วมใหญ่ปี 54 หรือแผ่นดินไหว มันนานๆเกิดทีหนึ่ง แต่ขันธภัยเนี่ยมันคือภัยจากขันธ์ห้า รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อยู่กับเราตลอดเวลา
ตั้งแต่เกิดจนตายเลย
ใช่ครับ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสในปฐมเทศนาเลยว่า การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความโศก ความคับแค้น การพลัดพราก ทุกอย่างเป็นทุกข์หมด สรุปย่อๆก็คือ อุปทานขันธ์ห้าเนี่ยแหละครับ ตัวทุกข์เลย
อ๋อ ก็คือทุกข์จริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่แค่เรามีขันธ์ห้า แต่เป็นการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นเรา เป็นของเรา ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ตัวอุปทานนี่แหละคือหัวใจสำคัญ คือความยึดมั่นเนี่ยต้นต่อของทุกข์เลย ตามหลักที่เขาเน้นย้ำในไลฟ์คือเรากลัวแผ่นดินไหว กลัวน้ำท่วม เพราะเรากลัวเจ็บ กลัวตาย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว ความเจ็บความตายมันก็ มันมาพร้อมกับการมีขันธ์ห้าอยู่แล้ว
มันติดมากับตัวเราตั้งแต่เกิดแล้ว
ครับผม แล้วในไลฟ์เขายังชี้ไปอีกนะครับว่าภัยที่น่ากลัวกว่าความตายในชาตินี้ด้วยซ้ำก็คือภัยจากการเกิดซ้ำๆในวัฏสงสารนี่แหละครับ
คืออะไรคะ อ๋อ การเวียนว่ายตายเกิด
ใช่ครับ เพราะมันหมายถึงเราต้องกลับมาเจอทุกข์แบบเดิมๆอีกไม่รู้จบสิ้น เขามีเปรียบเทียบที่แบบเห็นภาพชัดมากนะครับว่าโอกาสที่เราตายแล้วจะกลับมาเกิดในภพภูมิที่ดี หรือสุคติภูมิเนี่ยมันน้อยมาก เหมือนแค่เขาโคสองอัน
เขาของวัวเหรอคะ น้อยจัง
ครับ แต่โอกาสที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีหรือทุคติภูมิมันเยอะมาก เหมือนขนโคทั้งตัวเลย
โห ฟังแล้วน่ากลัวจริงๆค่ะ แล้วแบบนี้ทางออกที่ในไลฟ์แนะนำคืออะไรคะ
ทางออกที่เขาเสนอคือการปฏิบัติภาวนาครับ ตามแนวทางที่เรียกว่าเถรวาทวิถี ZEN เป้าหมายก็เพื่อเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าจิตว่างหรือจิตเดิมแท้
จิตว่าง
ครับ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่เรามีอยู่แล้วทุกคนนะ
แล้วต้องทำยังไงคะถึงจะเข้าถึงจิตว่างได้
หลักการที่เขาสอนคือให้พลิกกลับเข้ามาดูใจ
พลิกกลับเข้ามาดูใจ
ครับ คือหันความสนใจเข้ามาดูสภาวะจิตของเราเองที่มันว่างๆนิ่งๆหรือเฉยๆอยู่ข้างใน แล้วก็ขณะเดียวกันก็ให้กลับไปรับรู้สิ่งที่เรากำลังรู้อยู่ตามปกติ เช่น ลมหายใจหรือการเคลื่อนไหว
อ๋อ คือให้รู้สองอย่างพร้อมกัน
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเห็นสองฝั่ง คือเห็นทั้งจิตที่ว่าง แล้วก็เห็นสิ่งที่ถูกรู้ไปพร้อมๆกันเลย เขาอ้างอิงโกสัมพียสูตร เปรียบเหมือนแม่โคที่เล็มหญ้า ก็คือรับรู้อารมณ์ต่างๆไปด้วย แล้วก็ชำเลืองมองดูลูกโค คือรู้ทันจิตตัวเองไปด้วย
ฟังดูน่าสนใจนะคะ แล้วเขาบอกไหมคะว่า วิธีนี้มันยากง่ายแค่ไหน
เขาบอกว่าเป็นสุขาปฏิปทา คิปปาพิญญานะครับ
แปลว่าอะไรคะ
คือปฏิบัติง่าย แล้วก็คิปปาพิญญาคือบรรลุได้เร็ว อาจจะเห็นผลใน 7 วัน 7 เดือนหรือ 7 ปี เขาก็ยกตัวอย่างผู้ปฏิบัติที่เข้าถึงธรรมเร็วด้วยวิธีคล้ายๆกันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นว่าสำคัญคือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
ทำงานด้วยจิตว่าง แล้วมีการอธิบายความแตกต่างไหมคะ ระหว่างการรู้แบบนี้กับการรู้ปกติของเรา
มีครับ เขาอธิบายว่าการรู้ปกติเนี่ยมันเป็นการรู้ด้วยวิญญาณ ซึ่งจะรู้ได้ทีละฝั่ง
ทีละฝั่ง
เช่น รู้แค่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อย่างนี้ครับ ซึ่งแบบนี้มันยังอยู่ในฝั่งทุกข์หรือฝั่งสังสารวัฏ แต่การรู้ด้วยจิตว่าง หรือเห็นสองฝั่งเนี่ย มันคือการเห็นทั้งตัวจิตที่ว่าง และเห็นสิ่งที่จิตไปรู้พร้อมกัน อันนี้แหละครับ คือทางออกจากทุกข์ เขาอ้างพันธนสูตรว่า ขันธ์ห้าเป็นเครื่องจองจำ การเห็นสองฝั่งก็เหมือนการปลดเครื่องจองจำ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะยังจับสภาวะจิตว่างไม่ค่อยได้ล่ะคะ เขามีเทคนิคแนะนำไหม
มีครับ มีเทคนิคเสริมคือให้ลองหยุดลมหายใจแป๊บหนึ่ง ชั่วครู่เดียวนะครับ
หยุดหายใจเลยเหรอคะ
ครับ แค่ชั่วครู่ เราให้รีบหันจอบมาดูที่ใจทันที เขาบอกว่าการหยุดแป๊บหนึ่งอาจจะทำให้เราสังเกตเห็นสภาวะว่าง หรือจุดรู้ตรงนั้นได้ชัดขึ้น ซึ่งก็มีครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อชา หรือหลวงปู่เทศ เคยพูดถึงสภาวะรู้นิ่งๆ แบบนี้เหมือนกัน
อืม
พอเห็นแล้วก็กลับมาหายใจปกติ แล้วก็ฝึกดูสองฝั่งต่อไป
ประจำวัน
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆ ที่เขาทิ้งท้ายไว้นะครับ อ้างจาก EP 51
ค่ะ
เขาบอกว่าในท่ามกลางความทุกข์ก็นิพพานได้
โห หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือการปฏิบัตินี้ไม่ใช่แค่การหนีทุกข์ไปหาความสุขในอนาคตอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการที่เราสามารถค้นพบความสงบ ความเป็นอิสระได้เลยณปัจจุบัน แม้ว่าชีวิตมันจะยังมีความทุกข์มีปัญหาอยู่ก็ตาม
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าการปฏิบัติมันอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจแนวคิดนี้หรือวิธีการปฏิบัติตามแนวทางนี้เพิ่มเติมก็สามารถไปติดตามศึกษาต่อได้โดยตรงเลยนะคะ ที่ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ค่ะ
ครับ
พบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ